สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ครูสาวให้ลูก ครู Malinee Sriprasert ของเด็กๆให้ค่ะลูกขา เด็กๆคะ พร้อมที่จะเรียนกับคุณครูยังคะลูก สวัสดีคุณครูยังคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆ พูดคำคล้องจองครูสาวนะคะลูก เดี๋ยวพูดตามครูสาวก่อนนะคะ นี่แหละครูสาว แวววาววับวับ กุ๊บกุ๊บกับกับ พาลูกหากิน กินโน่น กินนี่ กินหมี่ กินหมู กินปลา กินปู อร่อยจริงเลย นี่แหละครูสาวนะคะนักเรียน ครูสาวก็คือเป็นคุณครู สอนนักเรียนนะคะลูก คุณครูสอนนักเรียนที่ไหนคะ สอนที่โรงเรียนนะคะลูก เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราก็มาเรียนโรงเรียนของเรานะคะลูกขา โรงเรียนของเราเด็กๆทุกคนนะคะ เมื่อถึงเวลาก็ต้องมาโรงเรียนนะคะลูกนะคะ เด็กๆคนไหนที่อยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าไม่อยากมาโรงเรียนจะไม่เก่งนะคะลูก เด็กๆต้องมาโรงเรียนนะคะ พออายุได้สามขวบกว่าๆก็ต้องมาโรงเรียน มาทำอะไรคะโรงเรียน มาทำอะไรคะ ก็มาเรียนหนังสือให้ลูก มาเรียนหนังสือ มาหาความรู้ มาหาประสบการณ์นะคะ ก่อนอื่นนะคะลูกขา นักเรียนรู้ไหมคะว่าโรงเรียนของนักเรียนอะชื่อโรงเรียนอะไรคะ บอกคุณครูหน่อยสิลูก โรงเรียนของเด็กๆนะคะ ชื่อว่า โรงเรียนบ้านทุ่งปลือ ไหนพูดสิคะ โรงเรียนบ้านทุ่งปลือนะคะ ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลพรุเตียว อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่นะคะลูก นี่คือโรงเรียนของเด็กๆนะคะลูกขา เด็กๆทุกคนนะคะ ต้องมาโรงเรียนนะคะ เพราะโรงเรียนของเราเนี้ยสวยงามมาก เป็นโรงเรียนที่น่าอยู่มากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะร้องเพลงโรงเรียนของเราน่าอยู่ให้นักเรียนฟังนะคะลูก โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน นักเรียนทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน ชอบมาโรงเรียนไหมคะ ก็ต้องชอบนะคะลูกขาคุณครูบอกแล้วมาถึงโรงเรียนเด็กๆก็จะเจอเพื่อนมากมายเลยอยู่ที่บ้านก็ไม่สนุกใช่ไหมคะเพราะอยู่ที่บ้านเราไม่ได้เจอเพื่อนๆมาโรงเรียนนักเรียนก็ได้เจอเพื่อนๆสิ่งสำคัญเจอใครคะลูก เจอคุณครูใช่ไหมคะ เจอคุณครูคุณครูนี้นะคะมีหน้าที่ดูแลนักเรียนสอนนักเรียนนะคะดูแลนักเรียนเหมือนคุณแม่คุณพ่อนักเรียนเลยค่ะ นะคะเด็กๆทุกคนต้องมาโรงเรียนนะคะเพราะว่าการมาโรงเรียนนี้นะคะทำให้นักเรียนได้มีความรู้มีประสบการณ์นะคะลูกขา นักเรียนจะได้เป็นคนเก่งนะคะลูกนะคะ มาถึงโรงเรียนนักเรียนเห็นคุณครูนักเรียนต้องทำอย่างไรคะ นักเรียนต้องสวัสดีค่ะคุณครูนะคะแล้วก็เจอคุณครูคนอื่นๆนักเรียนก็ต้องสวัสดีด้วยนะคะไม่ใช่สวัสดีคุณครูสาวคนเดียวเจอคุณครูทุกคนนักเรียนก็ต้องสวัสดีค่ะคุณครูนะคะ เดี๋ยว นักเรียนมาโรงเรียนทุกคนนักเรียนคุณครูจะพานักเรียนให้รู้จักบริเวณโรงเรียนรู้จักห้องต่างๆของโรงเรียนนะลูกนะเอาละค่ะวันนี้คุณครูสอนเพียงแค่นี้ก่อนนะคะลูกพรุ่งนี้นะคะนักเรียนจะได้ติดตามบริเวณโรงเรียนและห้องต่างๆของโรงเรียนต่ออีกนะคะวันนี้คุณครูสอนแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ